私の気持ち聞いてください。
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Channel ShockSuptar อยู่กันในเกม Destiny Child คลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครสายโจมตีที่เอาไว้ PVP โดยเฉพาะเลยครับคุณผู้ชม ย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นตัวละครที่ เอาไว้ PVP แล้วก็เป็นสายโจมตี วันนี้ผมคัดมาเป็น top five ในใจผมละกัน อาจจะไม่ได้เรียงลำดับความเก่งใน 5 ตัวนี้นะ แต่ก็เดี๋ยวลองดูครับ จุดประสงค์ก็คือ ทุกวันนี้ฮะคือมีทั้งผู้เล่นใหม่ เข้ามาสำหรับเกมนี้ด้วย รวมไปถึงผู้เล่นเก่าบางกลุ่ม ซึ่งอาจจะไม่ได้เปลี่ยนตัวละครอะไรมาก อาจจะยังใช้ ชายในซีซั่นแรก ๆ อยู่ พอตัวละครใหม่เข้ามาอัพดาวไม่เยอะอาจจะ ไม่แน่ใจว่ามันดีหรือไม่ดี วันนี้เดี๋ยวผมมาลองแนะนำดูครับสำหรับ 5 ตัวละครสายโจมตีที่น่าเอาไว้ PVP ในปี 2021 นี้ครับ ไป ตัวแรกครับผม
私の気持ち聞いてください。
ธาตุแสงสายโจมตีชื่อว่า Saturn ครับ ผมให้ตัวนี้มาตัวแรกที่ผมจะพูดเลยก็คืออันดับแรกเนี่ยมันฮิตมากใน Devil Rumble แล้วก็มันเป็นตัวละครที่เข้ามาในยุคหลังละ หลายคนอาจจะมีบวกไม่เยอะ บางคนก็อาจจะมองว่า skill มันก็ถ้าอ่านผ่านๆมันจะดูงั้นๆมากครับ ถ้ามองแค่ตัวมันเองอะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลอง วิเคราะห์กันดูว่าทำไมมันถึงฮิตใน rank สูงๆเนาะ สำหรับ Saturn ครับ ที่เด็ดของเขามีอยู่ 2 จุดครับ อย่างแรกเลยคือ คำสาปอันนี้ฮะ มันจะทำความเสียหายต่อเนื่องครับ แล้วก็มีโบนัส damage ในตอนท้ายด้วย ข้อดีของมันคือมันสามารถกระจายได้ถึง 3 ตัว มันเป็น debuff คำสาปไง ซึ่งแน่นอนได skill ก็มีเอฟเฟกนี้เหมือนกัน แต่ว่าจุดเด่นที่สุดของเขาครับ ผมมองว่าอันเนี้ยคือมาเป็นอันดับหนึ่งของตัวนี้เลยนะ คือ buff นี้ครับ คือเพิ่มการชาร์จเกจ skill แล้วก็สะสมการเร่งชาร์จเกจ skill ด้วย เพราะอะไร เพราะว่า อันนี้มันจะเป็น buff ที่จะเกิดเฉพาะใน PVP เท่านั้นเนาะ ปริมาณการชาร์จเกจ skill ครับ บวก 30%สำหรับตัวเองฮะ ข้อดีของมันคือเป็นการ tap skill เฉยๆด้วย ไม่ใช่ slide skill ที่ต้องรอ cooldown ที่นานกว่า พอมันเป็น tap skill แล้วก็เร่งความเร็วได้ถึง 30%นี่แหละฮะคือจุดเด่น ทำให้ในทีมอะครับ มันอาจจะประหยัดสล็อตไปได้ 1 ตัว เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่โคกะหรือว่าทิสเบในการเร่งความเร็ว ก็ได้เหมือนกัน แต่คุณลองสมมุติดูนะ ถ้ามี 2 ตัวนั้นอะ ไม่ว่าจะเป็นทิสเบหรือโคกะ มันจะเร็วขึ้นขนาดไหน ทำให้เขาสามารถทำ damage ได้แบบรัวๆมาก อีกอย่างหนึ่งคือพอเขาชาร์จเกจ skill ได้ครับ slide skill ตามมาก็น่าสนใจเช่นกันครับ เพราะว่า เขามีความสามารถในการทะลุ defense 900 อันนี้คือ damage ตั้งต้นอาจจะเป็น 1011 หน่วย 3 ตัวเนาะ ข้อดีคือ ใน 1011 เนี่ย 900 ครับ ที่ทะลุ defense เท่ากับว่า damage pure ๆของมันประมาณ 90%น่ะทะลุ defense ไปแล้วจากพลังโจมตี skill ปกติ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป้าหมายถูกคำสาปก็คือ debuff จาก Saturn ตัวนี้ครับ จะมีโบนัส damage เพิ่มอีก 900 นึกสภาพดูถ้าเจาะไปเรื่อยๆ เร่งความเร็ว แล้วก็ slice skill ซ้ำเข้าไปอีก เห็นไหมฮะ เป็นไง อันนี้แหละฮะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีในการประหยัดสล็อตในการใช้งาน เพราะ Devil Rumble เนี่ยมันจำกัดอยู่แค่ 5 ตัว อีกสล็อตหนึ่งถ้าสมมุติเป็นโคกะ เราอาจจะยกเลิกแล้วเอาไปใช้ตัว debuff หรือว่าตัว damage มาช่วย Saturn ในการปิดเกมได้ ส่วน drive skill ก็อาจจะไม่ได้เด่นอะไรมากในด้านของ drive skill ผมมองว่า tap skill Saturn เนี่ย อันเนี้ยคือทีเด็ด รองลงมาคือ slice skill แล้วกัน ถ้าสมมุติ slice skill ความแรงประมาณนี้ แต่ถ้าเขาเร่งได้ไม่เร็วขนาดเนี้ย อาจจะแพ้ตัวอื่น ผมเลยมองว่า Saturn เป็นตัวละครที่น่าปั้น top five ในใจผมครับ นี่คือตัวแรก ตัวต่อมาครับ เป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาไม่นานเหมือนกันครับ
行くわよ。
O4 East เป็นธาตุมืดสายโจมตีครับ แล้วตัวนี้ผมก็ใช้อยู่ด้วยนะ ประสบการณ์ตรงเลย เดี๋ยวเราไปดู skill กันครับ จุดเด่นของ O4 East ครับ ที่เด็ดของเขาครับ คือเป็นตัวที่เอาไว้ต่อกรฝั่งตรงข้ามที่มีสายป้องกันดีๆ นั่นเอง เนื่องจาก tap skill ครับ เวลาคุณลง Devil Rumble ตัวที่เจอบ่อยๆ คือตัวอะไรฮะ ดาน่าใช่ไหมครับ ดาน่าทีเด็ดของเขาก็คือ barrier 1,000 ประมาณ 1,000 กลางๆ O4 East แค่ tap skill ก็สามารถถอนได้ถึง 2 ตัวด้วยครับ ตัวอื่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัว damage หลาย ๆ ตัวเลยครับ tap skill จะทำความเสียหายได้แค่ประมาณ 1 ตัว ส่วนมากนะ tap skill จะทำ damage ได้ 1 ตัว แต่ของ O4 East เนี่ยได้ถึง 2 ตัว แล้วก็ถอน barrier ได้ด้วย อันนี้คือข้อดีของเขา อีกอย่างหนึ่งครับ คือพวก slice skill หรือแม้แต่กระทั่ง drive skill ของเขาเนี่ย จะเป็นระเบิด buff การป้องกัน อย่างเช่นพวกไซลิงที่เป็น buff คงทนอะไรพวกนี้คือก็ถอนได้ อะไรที่เป็น buff ที่แบบกันการโจมตี คือได้หมดเลยครับ ระเบิดทิ้งไปด้วยยังไม่พอครับ สามารถนับ buff พวกนั้นน่ะ ไปคูณเป็น damage แล้วก็ทำเป็นความเสียหายเพิ่มเติมได้อีก ส่วน slice skill ของ O4 East ใน PVP มีโบนัส damage เพิ่มอีก 600 ก็อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่รองลงมาแล้วกัน ที่เด็ดของ O4 East ก็คือ การถอน barrier แล้วก็แก้ buff การป้องกัน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเขาทำความเสียหายได้หลายตัวใน skill เดียวครับ slice skill ก็ 2 ตัว 2 ฮิตด้วยนะ ส่วน tap skill ก็ 2 ตัวเหมือนกัน อันนี้แหละผมเลยมองว่าเป็นตัวที่เอามาไว้สู้กับทีมที่มีตัวป้องกันดีๆได้ ผมเลยเลือกมาติดใน top five ผมเช่นกันครับสำหรับ O4 East ตัวต่อมาครับ ตัวนี้ไม่พูดถึงคงจะไม่ได้ฮะ
お背中流し一生か、主様。
<laughs> 冗談です。ほら、顔が真っ赤ですよ。
ตัวนี้คือตัว damage ขอใช้คำหยาบนะ เป็นตัว damage ที่ถือว่าโคตรพ่อโคตรแม่แรง เป็นอันดับ top ผมว่ามันทำ damage ได้ top three ของเกมนี้เลยครับสำหรับบาโทรี่ธาตุไฟ เดี๋ยวเราไปดู skill กันครับ damage แรงขนาดนี้ไม่เลือกมาคงจะไม่ได้ฮะ skill ของบาโทรี่ครับ จุดเด่นมาเลยนะ คือ buff จากแท็บ skill ครับ เพิ่มพลังตามโจมตีเพิ่มพลังโจมตีตามสัดส่วนของจำนวน buff ยิ่งมันมี buff เท่าไหร่ พลังโจมตีมันสามารถบวกได้มากขึ้นเท่านั้น อันนี้พลังโจมตี 15%ต่อ 1 buff อันนี้สะสมสูงสุดได้ 3 ครั้งก็เท่ากับ 45%อันนี้คือเป็น buff ไปแล้ว อีกหนึ่งจุดเด่นของบาโทรี่ครับที่ผมมองว่ามันเป็นทีเด็ดที่เอามาติด top five ก็คือ buff โจมตีโดยตรงครับ คือไม่สนความทนทานของเป้าหมายครับ มันมีโอกาส 75%ก็จริง แต่อย่างที่ผมย้ำอยู่บ่อยๆเนาะ พอมันเกิน 50-60%ขึ้นไปของเกมเนี้ย มันจะติดบ่อยมาก ฉะนั้นตัวนี้แหละฮะถือเป็นตัวที่โจมตีได้ทะลุเป้ามากสำหรับเกมนี้ แค่แท็บ skill เป็น buff ก็พอครับ เดี๋ยวเรามาดู skill อื่นกัน อันนี้ทำ damage 1,900 ตัวละ 2 ที แบบไม่สนพลังป้องกัน 2 ตัวเนาะที่มีพลังโจมตีสูงสุด อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเจาะเกราะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่โบนัส damage มันก็พอเลี้ยงเลี้ยงไปได้เนาะนะอีกอย่างหนึ่งครับ skill lead ของเขาครับ ตัวนี้สามารถตั้งเป็น lead ได้นะ ดีกว่าทั้ง Saturn ธาตุแสงแล้วก็ Ovois ธาตุมืด ผมคิดว่าในบรรดา 3 ตัวที่กล่าวมาบาโทรี่สมควรตั้งเป็น lead ได้ดีที่สุด ถ้าสมมุติจะเล่นเป็น damage หลักนะ skill lead ของเขาครับ damage ไฟ damage สุดท้ายจาก slice skill บวก 15%ครับ แล้วก็สำหรับพันธมิตรธาตุไฟด้วยนะ ในที่นี้คือรวมตัวเองด้วย แล้วถ้าสมมติเอาไปลงใน PVP เพิ่มโอกาส Critical ให้ตัวเองอีก 30%อันนี้โอกาสติดมันจะเยอะมาก ถ้าคุณใส่อุปกรณ์ Off Critical มันจะ cri แทบจะทุกดอกเลยก็ว่าได้ มีทั้งสะสมพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ถึง 45%มีทั้งโจมตีโดยตรงโบนัส damage ไม่สน defense แล้วก็ buff บวก Critical ตัวนี้ถือว่าครบเครื่องอีกตัวหนึ่งในการลง Devil Rumble ครับสำหรับบาโทรี่ก็รู้ๆกันครับบาโทรี่ตัวต่อไปครับ ผมมองว่าตัวที่ผมกำลังจะแนะนำนี้ก็เป็นหนึ่งใน top 3 เหมือนกันที่ทำ damage ได้แรงที่สุดในเกมสำหรับการลง PVP เนาะ
ヒルドは面倒くさいからって適当に言ってるでしょう。
Sniper Hill ธาตุแสงครับ
ヒルドもそれくらいわかってる
น้องยังพูดไม่จบ
わよ。もう、
<laughs> ขออภัยที่พูดแทรกมา สายโจมตีธาตุแสงครับ Sniper Heal ตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปดู skill กันว่าทำไมมันถึงแรงได้มากที่สุด เป็น top three ในใจผมแล้วกันนะที่ผมคิดไว้ ข้อดีของเขาครับ <laughs> ขอเริ่มที่ แท็บ skill ก่อนละกันทำ damage 495 หน่วยมีโอกาส 70% ให้เอฟเฟกต์โจมตีระยะไกลครับอ๋ออันนี้โจมตีระยะไกลก็คือจะไม่สนเอฟเฟกต์รองหรือว่าการสะท้อนของเอฟเฟกต์ศัตรูครับ ในที่นี้ มันจะไม่โดนยั่วยุ แล้วมันจะไม่โดนสะท้อนด้วย นานถึง 18 วิเลยนะ แล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้ผมมองว่าเป็นอันดับหนึ่งของสำหรับ heal ตัวนี้เลย มีโอกาส 70% ในการโฟกัสครับ ก็คือความแม่นยำจะเพิ่มขึ้น ก็คือ มันจะไม่ตีมิดนั่นแหละ แล้วก็ดอกนั้นมีโอกาสติด critical 100% ครับ การันตีได้เลย และ buff นี้อยู่กับตัวเองนานถึง 18 วิ ดีแล้วครับที่มัน fix เฉพาะใน PVP ครับ ถ้ามันไปไม่ได้จำกัดมา มันอาจจะไปได้ทุกโหมดเลยก็ว่าได้นะ พอมันมี buff 100% อย่างเงี้ยครับ ทำให้คุณสามารถ boost พลังโจมตีได้ คุณอาจจะไปเล่นเกี่ยวกับการตีบวกอุปกรณ์อาจจะเลือก อาวุธหรือว่าเครื่องประดับ tier สูงๆมาใส่เพื่อให้ stat มันเยอะ อันนี้จะเน้นไปในทางโจมตีเป็นหลัก ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกัน ทั้งการโจมตีระยะไกลครับ แล้วก็เอฟเฟกต์โฟกัส ผมมองว่าโฟกัสดีที่สุดสำหรับตัวนี้ อันนี้คือจุดเด่น cri 100% อันเนี้ยโอ้โห หายากมาก 18 วินะคุณผู้ชมมันทำอะไรได้เยอะเหมือนกันนะ แล้วถ้าสมมุติคุณไปเจอตัวที่มัน reset skill ได้อะ มาอยู่ในทีมอะ มันคิดดูมันจะกี่ทีอะ ส่วน slide skill ครับมีโบนัส damage แล้วก็ไม่สน defense สองตัวที่มี HP ต่ำสุด ก็อันนี้ทั่วไป ได้ skill โดนทุกตัวครับ ได้ skill โดนทุกตัว damage จะแรงมากนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หวังผลเกี่ยวกับ ความสามารถพิเศษอะไรเพิ่มเติมเป็น damage pure ๆเลย สามารถตั้งเป็น lead ได้เหมือนกันครับอันนี้ เพราะว่า lead ของเขาครับ Final Blow ของ Dive Skill บวก 20% สำหรับพันธมิตรสายโจมตี แล้วก็ใน PVP ครับปริมาณการชาร์จเกจ Dive Skill เพิ่มขึ้น 10% สำหรับพันธมิตรทั้งหมด ฉะนั้นถ้าสมมุติคุณมี heal อยู่ในทีม อาจจะจำเป็นต้องมีตัว damage อีกหนึ่งตัว เอามาช่วยปิดเกมด้วย อาจจะเป็น damage อย่าง O4 East ก็ได้ครับ เอามาเจาะเกาะพวกตัวที่เป็นเน้นสายป้องกันต่างๆ ฉะนั้น heal นี่แหละ มันมีโอกาสติด cri เยอะที่สุดแล้ว เลยมองว่า ดีมากๆ แต่ผมก็ยังไม่ได้ 6 ดาวนะ <laughs> ยังไม่ใช่สิ ผม 6 ดาวแล้วแต่ยังไม่ได้ทำบวก 6 เพราะว่าเปิดได้ตัวซ้ำแบบ แทบไม่ได้อะแล้วตอนแรกมันลงหอคอยแห่งการเกิดใหม่ด้วย ฉะนั้นมันจะหายากพอสมควร คุณอาจจะต้องหวัง rate ทั่วๆไปในการเปิดแพ็คอื่นๆแล้วแหละ ประมาณนี้ครับสำหรับ Sniper Heal ตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดในคลิปนี้ฮะ เป็นสายโจมตีเหมือนกัน
ありがとう。
อีฟ จุดเด่นของอีฟครับคือเขามี skill พิษฮะ เขามี skill พิษ อย่างเดียวเลย อันนี้พิษอย่างเดียวเลยที่ผมมองว่าเป็นจุดเด่นของอีฟ ทำ damage แก่ศัตรู2ตัวที่มี HP ต่ำสุดครับแล้วก็มีโบนัส damage 450 หน่วย แล้วก็ทำให้ติดพิษอีก buff รู้สึกว่า debuff พิษของอีฟเนี่ยจะแรงที่สุดในเกมแล้ว 450 ไม่ว่าเราจะโจมตีหรือแบบว่าทำให้มันโดน damage อะไรก็แล้วแต่ครับพิษของอีฟจะเด้งไปด้วย พอมันติดใน Fever Time อะ เวลาเราตีรัวๆๆๆอย่างนั้นอะพิษของอีฟก็จะเด้งตามไปด้วยเหมือนกัน 450 หน่วยเด้งไปเรื่อยๆครับ เพียงแต่มันมีขอบเขตของมันเหมือนกันนะว่ามันจะเด้งประมาณกี่ครั้ง อันนี้แหละฮะคือข้อดีของ Eve ไม่ว่าจะเป็น สาย support สายแท้งอะไรก็ดีที่ร่วมตี Fever ด้วยจะทำ damage จากพิษของ Eve ไปได้ด้วยเช่นกัน อันนี้คือนอกจาก damage จะแรงแล้วสามารถมาเกื้อในการทำ damage ของตัวอื่นได้ด้วย ผมเลยมองว่าไม่ว่าจะโหมดอะไรอ่ะ Eve มันก็น่าใช้งาน ส่วน drive skill ก็ damage pure ๆเหมือนกันครับ อาจจะไม่แรงเท่า Sniper Heal ตัวเมื่อกี้ แต่ว่าก็พอใช้ได้ damage pure ๆเลย ส่วน skill lead ก็มีตัวอื่นที่ดีกว่าครับ อาจจะต้องมองข้ามอีฟไปก่อน อันนี้แหละฮะ จุดเด่นอยู่ที่ slide skill เลยให้อีฟมาติด top five ในใจผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ตัวสายโจมตีที่เอาไว้ลง PVP ในปี 2021 นี้ ก็จริงอยู่ครับมันมีตัวอื่นอีก พอสมควรครับที่เก่ง แต่ผมรู้สึกว่า 5 ตัวที่ผมคัดมาในวันนี้ เวลาเอาไปใช้งานอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเอาไป combo กับธาตุเดียวกัน มันรู้สึกมันไปได้ทุกทีม ก็เลยลองมาแนะนำกันดูเผื่อคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ชอบเล่นแบบเป็นธาตุเดียวกันทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันโดนแก้ทางง่ายไง เลยเอาตัวละคร 5 ตัวนี้มาฝากกันด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะกลับมากับสายไหน ยังไงก็ต้องรอติดตามชมด้วยเพราะผมจะทำให้ครบทุกสายเลยก็ เตรียมข้อมูลไว้แล้วฝากติดตามกันด้วยแล้วกัน สุดท้ายนี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ShockSuptar นี้ด้วย ถ้าชอบมากจริงๆ ก็ฝากกดแชร์ไว้หน่อยละกันเนาะ เผื่อใครผ่านมาผ่านไปได้เห็นข้อมูลจากคลิปนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ วันนี้ ShockSuptar ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย